สวัสดีครับผมครรคิต คนภูเวียงครับ คือเก่าเหรอพี่น้อง หาปลาครับผม หาปลาคลองม่อนครับยกสะดุ้งคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มันนี่มาลง ทา ทาไหมครับทารีสอร์ท ทาพันตุครับเนี่ย ที่พันตุยกอยู่ประจำครับ มาเป็นครับสิได้บ่มื้อนี่ มาแล้วพี่น้อง สองตัวครับ ทานี่ทาพัดตัวยกประจำครับเนี่ย เอาหมานมาแล้วพี่น้องสองตัวครับ มือนี่สามนิ้วสี่นิ้วเอาเบิดเลยครับมือนี่ หาไปต้อนผู้เฒ่าอยู่บ้านพี่น้อง ต้องหาอยู่กรุงเทพครับไป ต้อนผู้เฒ่าอยู่ บ้าน อยู่ขอนแก่นแรงครับปีนี้ โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ โหครับ ต้องหันพี่น้อง มาแล้วครับผม บาทหกครับเนี่ย ปลายี่สกก็มีครับเนี่ย โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว พี่น้องขัดใส่พี่น้อง เขากลางลำแล้ว โอ้ มาแล้วพี่น้อง ใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเนี่ย ครับ ใส่กับบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง สามนิ้ว สามนิ้วสี่นิ้วนี่แหละครับเนี่ย อู้ จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว ศพก็มีพี่น้อง มื้อนี้ได้ยี่สกครับ ยี่สกตัวน้อยมื้อนี้ ยี่สกสองตัวแล้วเด้ครับมื้อนี้ พี่น้อง ปลายี่สก สองตัวแล้วครับมันจะรุ่นนี้นี่ครับเนี่ย ยี่สก ยี่สกน้อย นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งพันกึม พ่อใหญ่จอยเทิงสะพานครับพุ่น มันเราเล่า
ปลาคอใหญ่ไปว่าปลาคอใหญ่ไปเบิ่งแล้วว่า
ปลายี่สกหรือปลาข้อใหญ่ โอ้ยพันย่างไป แล้วก็ย่างมาดับ
ถามเราดูหน่อยปลาคอใหญ่ว่านั่นน่ะอีโอนั่นน่ะ
ชะโดชะโด ชะโดบ่ลง ครับ เฮียจอย มาแล้วพุ่น ชะโดเลยยังบุเนี่ย ติดเหล้า แบกทะเลทะเลมาแล้วครับ
ไปยังลุง
เอ้ยหมานคักเนาะชะโดเนี่ย
โอ้คือมันได้โดดเจ้าวะ
เอากึม
เอาเอาไปเอาไป
เอาดูดู
ไปไปซบเราไปเราไป
นี่ พันกึมครับ พันกึมลงทานี่ครับเนี่ย โอ้มันงามอยู่เลย งามอยู่ดิล่ะกึม
งามอยู่แต่มันงาม
งามย่องามอยู่
เอาไปตั้งนี้
<laughs>
ไปเที่ยง โอ้หมาในดูเขายังเอาไปลวก
โอ้ลุงมันโดเว้ย
ไปหลายๆเด้อ
เบิ่งป่าพันกึมพี่น้อง
ตัวงามๆอยู่นี่แหละ
มื้อเช้านี้มันแล่นเนาะ แล่นช่วงเช้าอีหลีป่านี่ โอ้แม่งามพี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ แม่งามอยู่ อะไร จวดจัดบึ้ม บึ้ม
ไปว่าเป็น ไปเซียนหรือเห็นนะยางไก่เซียนไหนแล้ว
ยัง
เซียนทางนี้แล้ว
ผ่านกึมนางยกอยู่กับที่เด้อพี่น้อง สบายแห้ง
ออกไปแล้ว หลับในของเจ้า
<laughs>
โอ้โหขนาดของเจ้า ว่านั่นอยู่บ่หนักปานใด
กระโดดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า มาแล้วครับ กระโดดบ่ได้เอาปลานิ่นนี่แหละครับพี่น้อง กระโดดบ่ได้วันเอาปลานิ่นนี่แหละครับเนี่ย พี่น้องใส่ สี่นิ้วครับเนี่ย สองตัว นะครับมาแล้วครับ สามตัวพี่น้องสามตัว สามตัวครับ รอบเนี่ยสามตัว นี่ครับใส่ซ้ำเก่านะครับเนี่ย สี่นิ้ว ไหนมาเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง ใส่งามๆครับ สี่นิ้วครึ่ง ในขนาดพี่น้อง มีพี่ให ลมว่อยๆช่วงหน้าหนาว เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายนี่ก็ได้ กลับขอนแก่นแล้วครับ คอยมาติดตามกันครับ ได้หลายบ่มื้อนี้ครับหาปลา ไปฝากผู้เฒ่าพี่น้อง เออ มาแล้วครับ สายยาโนนสัง
มาหา
สายยาโนนสังมาแล้วพี่น้อง โอ้ยชะโด ชะโดเต้นออกเท่านึงนึงว่ะ ชะโด เต้นออกเท่านึงล่ะ โอ้ใช่ไหมชูชีไม่ ใช่มันสตอเพิ่มลงมาคันเบ็ด เออเป็นไงพี่น้อง
มา มาเบิ่ง
สวัสดีพี่น้อง
ครรคิต คนภูเวียงครับมื้อนี้เพิ่นก็มายกพอดี
มาแล้วสายยา
ไปบ้านครับมื้อนี้ก็เลยหาอยู่หากินครับพี่น้อง
โอ้ยหัวเฮ้ยครับพี่น้องเลย นี่ครับ
มาเบิ่งชมผลงานเพิ่นครับ มาบางชั่วโมงหนึงนั่นแหละโอ้ยไข่เซ่เลยพี่น้อง พูดน่ะ
ครับพอได้อยู่พี่น้อง
เบิ่งเพิ่น พอดีได้ไปฝากผู้เฒ่าบ้านนอก
ได้ไปต้อน
บ้านนอก
ได้ช่วงเช้า
นะครับ
ได้ช่วงเช้าได้ป่า ปลาช่วงสวยมากนี่ก็ เขาฟังเบิดเราได้ผู้ปลาก็ได้
ถ้าเจ้ามาตกกุ้งอยู่นี่
เฮ้ย เออ
บ่บ่บ่ฝากกันนะ
พูดพูด
ทั้งคนทั้งคนทั้งคน
เต็มอยู่มื้อเช้านี่มาตี
อยู่หม้องนี้ก็มีนี่นี่อยู่หม้องนี้หม้องทางเข้าไปนี่ก็มี
ตีห้า มาตีห้าเขาจะมาตกกุ้งสิ เต็มเลยเลยรถ
กุ้งมันเป็นบ่อกุ้งหรือบ่แม่นบ่อปลาดอกข้อยว่าปลาก็บ่สิบ่
นั่นเนาะ
อาจจะเป็นบ่อ
ก็มีแต่อันนั้นเขาก็ว่าบ่ไปหม้องใดคือบ่ปลากระพงหรือจั่งใด
พูดถึงว่าถ้ามันปลาเขาบ่เอาดอกข้อยว่าเนาะต้องเป็นกุ้ง
ถ้าบ่กระพงเสร็จแล้ว คนหลายปานนั้น
หลายอยู่เดะแต่พอนั้นอยู่
เต็มเลยแล้ว บ่ดีดีอยู่ทานน่ะ
เหรอ
เออปลาบ่เท่า
แล้วท่านี้ก็ได้กินก็ได้ปลาเขาอยู่นะ
อันนี้ก็ได้กินอยู่
ท่านี้เพิ่นได้ดีกว่าท่านั้นอีก
อันนั้นมันแดด แต่ในนั้นนี่ขึ้นดีขึ้นอยู่บางหัน ขึ้นใหญ่ มื้อเช้านี่ก็ หึ่มอยู่หม้องนี้ พุ่นละสวดเขาได้ปลานี่ สามรอบแล้วบ่
โอ้รอบนี้ได้ไปแก้ไหมมันน้ำปัดไปปัดมาสิออกทะเลแล้ว มันออกมันอวยออกทะเลแหละ ใส่ยังไง
พัดไปพัดมาอยู่
เออน้ำเรียกมันไปบึงจนลอยออกไปแล้วแล้วที่ใดเดียว
ต้องหาไม้ปักดันไว้ดันใส่แก
เออปักดันให้มันเป็นคือตังคู่นะมันสิเลยตัดเลี่ยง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 
บ่ เอาเอาไม้สักสองข้างไว้สิไหม สองข้างไว้เสียบแล้วก็เอารอบไว้กลาง นั่นล่ะ
ดันไปครับ
ดันไว้อยู่เลย
ดันแห้งแล้วหาคอนใหม่ใหญ่ๆไปหาใหม่กิ่งใหม่ใหญ่ๆทับ
เออดันไว้เอา เออแล้วก็พับ
ทับลง ทับลงซักไว้ให้มันแค่คู่
เออซักไว้สองข้างเลย
ดันเออ ถ้าท่านแบบนั้นบ่ไหวดอก
เออซักไว้สองข้างแล้วก็ดันให้มันหนีบไว้นะ
คือมือนี่ก็ซักไว้สองขางนี่แต่บ่ได้มีหยังโปนหนักเลย
นะ นะ
เพราะมันเฟี้ยมากปุ๊บมันก็ปื๊ดออกปื๊ดออก ออกเลยต้องเฮ็ดแบบเป็นพุ่มเลยแบบว่าหาก้อนอันหางาใหม่
เออ นี่นี่กระบอนนี่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม นี่อยู่นี่
บ่อนนี่ดีบ่อนไม่ได้ครับ
นี่นี่ ใส่วงนี้ว่าดีป่ะนะ
ใส่แล้วแค่นึงมันเขามันเป็นสีเงียเห็นบ่สีเงียถึง
มุมนี้ไหม เอาใส่แล้วแต่บ่เข้าบ่
โอ้ย
ถ้าได้ไปเศร้าได้ยกขึ้นว่าท่านตั้งกล้องอยู่ว่ายกขึ้นโอ้ยปลา รุ่นนี้โอ้ว่ามันยี่สิบโล เออ ดูดูดู นี่อันไลน์พันตุเลย
ว่าสมัครนี่แม่งบ่ได้แบกให้นี่นะเป็นว่ายังว่าไงขึ้นนะ
ก็เหรอ อ่า อันนี้นอนว่าได้
ลองมาเพียบ
ท่านี่มันก็เป็นตาอยู่แล้วเนาะมันบ่ฮ้อนเนาะ
อืม
ลมเย็นดีมันอยู่ท่าน่ะตากแดดแล้วเด้
อืม
ถ้ามันบ่มีสามทางถ้ามันตาก
มันเป็นหยังคือมาเอ่ออยู่นี่วะเนี่ย มันคือว่าพัดไปทางอื่น
จังหวะทางพุ่นคือแปลก
มันมาจากทางหย่อมาทางทาง
พุ่นลมมันมาทางพุ่น
เออ
ลมมันตีเข้ามาทางพี่
ว่ารถติดขนาดเลยมันนี่มึงติดมึงนี่ยาวเลยมึงไปทางวัดคลองสวนยาวจะฮอดผุนเลยไปเบิ่งฮอดหก
เฮ้ย มันเป็น มันเป็นอิหยังติดวะ
ฮอดวัดคลองม่อนหน่อยมันมันติดอหย่างเขาแห่อหย่างกันหรือเปล่าวะ
เออ รถอุบัติเหตุบ่
ไม่รู้ว่าจะเห็นก็แห่อหย่างกันหรือเปล่า เขาบอกว่าบ่อกุ้งแหละแต่ได้ซบกุ้งเลย
แม่นมาแต่เช้านี่เต็มอยู่รถ มาแต่ สงสัยพากันมาแต่แต่ ตีสี่พุ่น
อาจจะเป็นกุ้ง
เออ
แต่ป่าคือสิบ่แม่น ให้นั่งนิ่งกันอยู่ไหม
รอเบิ่งเขาเจ้าใส่ด่างอยู่นี่
ฮะ
ถามซื้อร้อยหนึ่งอยู่ จักร้อยอยู่
เพราะยังไงประมาณถึงมัน
ไปนี่จอยไปแล้วเมื่อแล้ว
ได้ปะ
ได้ปลาโดใหญ่ตัวหนึ่งตัว
เอาก็เข้าดีเลย
จังว่าเท่าใดยังนึงนั่งนั่งอยู่หั่น
เฮ้ยของบอกเขาคือปุดปัดปุดปัดของแกก็เข้าดีด่างน้อยๆตามนั้นนึงก็ได้
จังว่าเขาเฮาคือยัง เออ
เงินไร คาถาอีกอย่างละ
หรือจังหวะเราอยู่สูงบ่ เรางัดขึ้นจังหวะ
มันนอนของมัน
อยู่เทิงสะพานไหมมันสูงบ่งัดขึ้นเลยโกง ไม่ได้กึม
ฮะ
กึมเองเลย
คือพ่อได้อยู่ใช่ก็นั่นว่าหันได้ไม่ว่าหันได้สองตัวเขาก็มี
เออ
ได้เรื่อยๆอยู่
ได้อยู่
ยกสามเที่ยก็ได้ตัวหนึ่งอยู่
เออให้อยู่ พ่อหล่อมันอยู่ใช่
มันที่เว่าที่จังหน่อยกับขั้วละกลับอ๋อติดกลับ
ข้าวกับเอียงเร็วใช่
น้ำงาม
ข้าวกับเอียงเร็วใช่
ของย่ำเลยแรง
บ่ บ้านบ่ายนี่
เตรียมของไว้เรียบร้อยเลย
ยังเลยเย็บงานอยู่
มันมีอย่างนั้นเออเข้าไปเข้าไปนะมันเป็นอะไรนะ เข้าไปแบบนั้นคือเราสบายใจกระเป๋า
เมีย เออ เมียเย็บงานอยู่ โทรมาว่าหันยังดังเหยียบดังปึดปึดปึดอยู่
พอได้เยอะ
ว่าก็ได้บ่ได้โทรมาได้บ่
แค่ไปแค่ไปก็ใส่กองพวกไปเลย แค่
ใส่เลยอัดน้ำแข็งเลย
ใส่เอาน้ำแข็งลงไปหน่อยนึงก็เป็นยักษ์หนึ่งยักษ์หนึ่งยักษ์
บ่บ่ได้แพ้เลย อัดแม่นเบิดโตเลย
เออเอาเอาได้ฉี่ออก
บ่ได้ขี้ออกเลยล่ะ
เออเอาเป็นแบบนี้เลยเนาะน้ำแข็งโปเลยเนาะ
เออ สดๆเลย
ใส่กองโฟมนี่ลงไปเลยอืม
น้ำแข็งโปะเลย ขี้ออก ท่านเอาขี้ออกก็ดีอยู่แหละแต่ว่ามันหลายจังซี่มันสิคร้านเฮ็ดอะ ให้ผู้เฒ่าเฮ็ดอยู่บ้าน
บัดมือตั้งสี่พญาจ้อยแบบว่าอันนั้นบ่หลายขึ้นมื้อนั้นเนาะพอซื้อเลยเนาะ
เออ อ่ะมา
จริงไหมครับ มาแล้วไม่เอา
มาแล้วยี่สกหน่อยพี่น้อง
มีแต่ยี่สิบหน่อยติ
ตามตัวแล้วนี่ยี่สกหน่อย มีแต่ยี่สกหน่อยตัวใหญ่ว่าท่านได้เห็นอยู่ ยี่สกหน่อยพี่น้องเอ้ย สามตัวแล้วครับเนี่ย
มีแต่รุ่นนี้ก็ว่ารุ่นนี้ไง <laughs> มันมีแต่ลูกมันเนาะ
รุ่นใหญ่ๆกับบ่มี
ดูแต่บัดพญานั่นคือได้ดิ
นี่ครับ ยี่สกหน่อย <laughs> มีแต่รุ่นนี้ครับสามตัวละ <laughs> รุ่นใหญ่คือบ่เห็นบ่
ไปจังหันเมื่อเช้าเนี่ยไปว่าพอเดี๋ยวมีกินข้าว
โอ้ยแม่น มาลงเนี่ยได้คักอยู่แล้วพี่โก้เอ้ย เช้าเนี่ย เล่นดีขนาดที่ป่า
นี่เป็นวงนี้ก็ได้ให้กันนะมีห้องดีได้ว่าอันนั้นไป เข้าดีกว่า
ไม่ละครับปลานิ่น แล้วยันนี่มันห่มดี
อืม
ห่มแบบ
ที่นี่ก็ว่าแตกต่างได้ดีอยู่หันเลย เพื่อนกันเลย
มันมีกันอยู่ด้วย ปลามันบ่ได้เล่นรอดเลย ปลาแล่นออก คั่วอะไรวะติ
มันสวยพอว่า น้ำขึ้นดีเนาะ
เออน้ำนิ่ง ล่มมาซื้อได้นี่ น้ำมันนิ่งเนี่ยน้ำมันล่มมาซื้อ
อืม
พระเจ้าใส่ด่างเป็น ได้
ดังหลาย
ได้อยู่ ใส่ด่างได้อยู่ ล่อถามเขาเจ้าอยู่นี่ เอาสักร้อยนึง ก็ได้ตืม ใช่กัน รถขนมใหญ่คือบ่แล่นกายมาบูมื้อนี้ ไว้ซื้อแน่ก็ได้
อันนี้
เออรถใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พายเรือ รถใหญ่พายเรือ บ่เห็นมาเลย หักหักปลาพันตุว่า ไม่หักเลย <laughs> หนักปลา
ตะปูเนาะ
ไม่หนักปลา นี่แม่ใหญ่ๆเขาได้เห็นเลยเด้ ไม่ใช่ซ้ำฝ่ามือนี่ ถ้าแม่บักใหญ่ๆ ท่านได้เห็นเลย
เขาว่า
เนื้อเอายังมาเข้า เสียงยังมาเข้า เสียงหยัง เสียงนก นกกวัก
ปลาอยู่บ่อล่างนี่แหล้วปลาแลนตัวตายตาย
พูดล่ะ นี่พูดล่ะ เด้อ
บ่อยู่นี่แหละ อยู่นี่แม่มองเข้าจอดมอไซค์นี่
บ่ล่างเลย เฮ็ดบ่ล่างดี
เข้าจอดมอไซค์นี่
เฮ็ดบ่ล่างดีมันบ่แม่นนะ
บ่เขาเอาน้ำเข้าแต่บ่ได้เลี้ยงปลาธรรมชาติ
แล้วเขาให้มาตกนี่
ตกอยู่เห็นมีคนตกอยู่คนตก
เออ ปลานิ่นนี่ละเนาะ เป็นปลานิ่น ปลาหนูจอด โอ้ก็แม่นอยู่ท่าพูดนี่ ยกรัดกันที่ได้ดีว่ะ พูดล่ะปลาปลากระบอกแล่นได้สิโก น้ำเค็มมันหนุนที่ใดวน หลอดปลดโหลดปลดตลอดเลยปลากระบอก น้ำเค็มมันหนุน น้ำเค็มมันหนุนบ้า ปลากระบอกได้ตัวหนึ่ง ยับหลุด ทุบอื่นนี่พุดพุดบัด ถ้าแม่นเส้น เส้นอื่นนี่จะได้กินอยู่
ก็มีบ่มา
บ่ บ่มาแล้วเราว่าเราช่วงนี้บ่ได้มา ถ้าขุนเกี้ยงไม่เลี้ยแล้วบ่มีฮอดขี้เหงื่อเด้อนะ
บ่มีแล้วน้ำงามอย่างทางคุณ
เออแปลนไอ้เปิด
ลมพัดมาให้
ยกอยู่หม้องสามแยกมันคือถือดีแท้
เดี๋ยวฝ่ามือฝ่ามือ
ฝ่ามือบ่แม่นน้อย ฝ่ามือก็บ่แม่นน้อยนะ
นั่งสบาย
เออ อืมเขาอยากหลับพู้นแหล้ว
นี่ก็อยู่แต่มันมีตัวแต่มันตกเลย ตรง
มันคันมันบ่โตะคันบ่เต้นออกมันก็ได้ลุ้นอยู่แหละ
อืม
ช่วงนี้มันยกขึ้นมาจั๊วะ พู้นแหล้วตามลงพู้น เขาของกึมตัวสองเที่ยบ่แม่นติ
วางสั่นได้ยินว่า
เออ สองเที่ยตัวเขา แม่นได้ทุนบ่ แห้งสิมันเละ ก็ได้แต่จีกินกับตำบักหุ่งตำแจ่ว หากระบอกเนี่ย ตำรวจทางเลือก บอก ได้ตัวใหญ่เนาะยี่สกเนาะ
อืม ปลาไข่
เออ
ปลาตะเพียนก็ได้ตะเพียนก็
เออครับ เออแค่หมู่หนึ่ง ก็ยังเราหว่านแหได้แต่ แรกแรก
อืม
เออแล้วก็จบเลย นกยอคือได้ดีเนาะมื้อนั้น
แม่น้ำแบบนี้มันน่าจะปลามันหลายแต่พูดถึง ปลาดุกเนาะเราไปซิดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
อืม
เอาเงี้ยนนี่นะเป็นหัวอาหารแบบปลาดุกเนี่ย
อืมอืมปลาดุก
โอ้ดึงเอาดึงเอาดึงเอาปลาดุกข้างในดึงแม่น้ำเจ้าพระยาเราไปซิด
หลายเนาะ ปลาดุกหลายแล้วเนาะเฟียฟังอยู่คือหยังนี่
ย้อนลงไปย้อนลงไป เนาะ
เออปลาดุก
หลายดีตัวงามว่ะ
ปลาดุกมีปลาดุก
ย้อนลงไปเห็นบางนั้นมันตกอ๋อ
รัสเซียก็มี ปลาดุกหลายอยู่แม่น้ำ เจ้าพระยา
ผู้ใดก็ไปปล่อยแบบนี้มัน
เออ
บางบางนาวัดมีแต่
เอออยู่หน้าวัดน่ะแฮ่งลาบซาบอยู่
ปลาดุก มีแต่บางวัดนี่มีแต่ปลาดุกไปปล่อย
บัดนี้ปลาดุกมันก็กินหัวอาหารมันมันเคยกินเนาะ
ลงไปปุ๊บแป๊บเดียว
เออ แม่นครับ
ทำที่เอานี่ ขี้คร้านกด มันได้มีของผักตบเนี่ยเหมือนอะไร ตาเรียกละ
เนี่ยหยอดเอา ใส่เงี้ยกำลัง หลั่นเขาลังกำลังเฮี้ยน ใช่ปกติเราลอยมาเลยเด้พายเรือมาเลยเด้
บ่มีคนบ่แล้วบ่มา
เอา เอาไปซื้อแล้วบ่ พายเรือมาเด้ มาเฮี้ยนเออ
น้ำหลายแบบนี้พานอินเขาไปเอาจั่งใด
ตุ้มแล้ว หลายคนเด้ห้าคนเนาะดึงแหตุ้มคนละข้างแล้วก็ไล่เข้ามา
บ่เห็นฮอด บ่เห็นฮอดฝั่งเนาะ
พุ่น ดึงแหตุ้มดูดึงเข้าไปมุม
น้ำ
คือยังอยู่เสียดึงเข้าไปมุมหั่นแล้วก็ ตีโค้งไว้ให้เขาไล่มาปึ๊บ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 มาเขา งุ่มเอาเถอะบ่ะ กินจับเต็มลัง กินจับเต็มลัง
นี่แต่รุ่นนี้เบิดโอ้ยรุ่นนี้แหละงามกินแซ่บ
อืม แล้วกินทอด นี่มันบ้านเฮาเอาไปเลี้ยงเนาะ เลี้ยงอยี่สาเนาะ
ปล่อยเขาสาไว้ปากขวานช่วงนี้ก็ได้มาตัวนี้หน่อยก็ลงสาไว้ปากขวานหน่อยเข็ง
อยู่หันเขาได้ใส่ดัง ปลาเข็งติดหกเส้นน่ะ
เหรอ
เออ อยู่เลยเนี่ยหกเส้นบ่แม่นน้อยเลยว่ามันปลาเข็งชุมพรอยู่เนี่ย
ต้องรอฝนใหม่ฟ้าใหม่ยัง
แข้งบอลแม่ก็เข่าเข่าแท้ ไอ้ตัวนั้น
ไปโดนหานหรือเปล่าวะเดี๋ยวจะ
พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับ ผลงานของมื้อนี้ครับผม นี่ครับ นี่พี่น้อง ได้อยู่ประมาณ สามสี่โลได้อยู่ดอกครับดอกครับเนี่ย ครับ สามสี่โลได้อยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวสำหรับคลิปหาอยู่หากินของมื้อนี้นี่ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเนาะ ประมาณเที่ยงก็สิได้กลับแล้วครับ สิได้กลับขอนแก่นแล้วครับเนี่ย ไปธุระ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับผม